สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 388 นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างก็จะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอในช่อง YouTube นะครับในตอนที่ 388 เป็นเรื่องฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรทำยังไงนะครับ ฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรทำยังไงก็มีอยู่ 2 ประการคือ 1 กรณีจดทะเบียนสมรสกับกรณีไม่ได้จดทะเบียนสมรสกรณีที่จดทะเบียนสมรสเนี่ย ก็จะต้อง ฟ้องนะครับอีกฝ่ายหนึ่งให้จ่ายอันนี้ไม่มีปัญหา ส่วนกรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยก็จะเป็นปัญหาว่า จะฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรไปเลยได้ไหม ทีนี้ตามกฎหมายแล้วเนี่ยบุตรที่จะมีสิทธิ์เรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรจาก บิดาได้เนี่ยจะต้องเป็นบุตรที่จดทะเบียนสมรส หรือมีการจดทะเบียนรับรองบุตรหรือศาลพิพากษาว่าเป็นบุตร กรณีที่ ตัว บุตรเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับพ่อ นะครับพ่อกับแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับบุตรเนี่ยจะมีสิทธิ์เรียกก็ต่อเมื่อ นะครับ มีพฤติการนะครับที่มีการรับรองบุตรเกิดขึ้นเช่นเด็กได้ใช้นามสกุลของบิดานะครับ ส่งเสียค่าเรียนหนังสือฉะนั้นเวลาฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรคดีพวกนี้ก็จะต้องมีการฟ้องขอให้รับรองบุตรไปด้วยนะครับและขอให้เลี้ยงดูบุตรหรือขอให้ใช้อำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียวอันนี้ไม่งงนะครับอันนี้เป็นส่วนของขั้นตอนนะครับว่ากรณีจดทะเบียนสมรสกับไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยมันแตกต่างกัน ทีนี้ ค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยตามกฎหมายในมาตรา 1598/38 ของประมวลกฎหมายพระราชพิธมันบัญญัติว่าค่าอุปการะเลี้ยงดูระหว่างสามีภรรยาหรือระหว่างบิดามารดากับบุตรนั้นย่อมเรียกจากกันได้ในเมื่อฝ่ายที่ควรได้รับการอุปการะเลี้ยงดูไม่ได้รับการอุปการะเลี้ยงดูหรือได้รับการอุปการะเลี้ยงดูไม่เพียงพอแก่อัตภาพ ค่าอุปการะเลี้ยงดูนี้ศาลอาจให้เพียงใดหรือไม่ให้ก็ได้โดยความนึงถึงความสามารถของผู้มีหน้าที่ต้องให้ฐานะของผู้รับและพฤติการแห่งกรณีนะครับ กรณีที่ค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับศาลก็อาจจะสั่งให้เพิกถอนลดเพิ่มหรือกลับให้ค่าเลี้ยงดูอีกก็ได้กรณีที่ฐานะของฝ่ายที่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับทีนี้ค่าเลี้ยงดูเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องชำระเป็นรายเดือนนะครับเว้นแต่นะครับมีเหตุผลพิเศษ และ มีการตกลงกันและศาลเห็นสมควรนะครับก็อาจจะกำหนดให้จ่ายเป็นเงินก้อนก็ได้นะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมานะครับ ทีนี้ประเด็นในเรื่องของส่วนของขั้นตอนของการฟ้องเนี่ยการฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ย เราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างแน่นอนว่าเป็นสูติบัตรทะเบียนบ้านนะครับหลักๆเป็นภาพถ่ายครอบครัวระหว่างบิดามารดาหรือมารดากับบุตรนะครับ หลักฐานการจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรค่าเทอมของบุตรนะครับแล้วก็หลักฐานว่าเด็กเรียนหนังสือที่ไหนเรียนดีหรือไม่นะครับผลการเรียนเป็นยังไงนะครับหรือมีกับประกาศนียบัตร หรือ <coughs> ได้รับรางวัลที่ไหนหรือไม่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ ฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรและอำนาจปกครองบุตรว่าบุตรเนี่ยสมควรที่จะอยู่กับใคร เมื่อมีการ ฟ้องเนี่ยการฟ้องเนี่ยจะต้องว่าจ้างทนายความเพื่อฟ้องคดีเท่านั้นนะครับ การฟ้อง ค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยจะต้องว่าจ้างทนายความเพื่อฟ้องคดีให้นะครับจะไปเอาทนายที่ศาลเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็อาจจะต้องลำบากหน่อยนะครับลำบากหน่อยทนายที่ศาลก็จะต้องเป็นคนยากจนจริงๆนะครับขนาดเป็นคนยากจนจริงๆนะครับบางทีไปติดต่อบางทีเจ้าหน้าที่ก็อาจจะแนะนำให้ไปหาทนายความนะครับอันนี้ เบื้องต้นก็คือต้องไปหาทนายความนั่นแหละ คือการฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ย ทุกอย่างเนี่ย จะคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายชายเนี่ย หรือบิดาของเด็กเนี่ยได้ทำงานหรือไม่หรือเมื่อชนะคดีแล้วเนี่ยจะมีทรัพย์สินหรือไม่นะครับอันนี้สำคัญที่สุดในส่วนของการฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับเพราะหากเราชนะ นะครับบุตรเนี่ยเป็นบุตรของชายจริงๆมีการตรวจเลือดหรือตรวจ DNA กันแล้วเนี่ยเราชนะคดีแต่หากฝ่ายชายเนี่ยไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยสิ้นเนื้อประตาตัวมีแต่หนี้หรืออาจจะเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะฟ้องและบังคับเขาได้นะครับเพราะการบังคับ ในตัวค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยเป็นการบังคับเกี่ยวกับเงินหรือทรัพย์สินให้เขาชำระนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเขาไม่มีเนี่ยทนายก็ไม่แนะนำให้เขาไม่ฟ้องนะครับไม่ต้องฟ้องเขาเพราะท่านจะได้แค่กระดาษเปล่าไปนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดก่อนที่จะฟ้องใครก็ตามนะครับ เป็นเหมือนกันทุกคดีนะครับถ้าท่านจะฟ้องเรื่องเงินฟ้องเอากับใครท่านก็ต้องไปดูนะครับว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามีทรัพย์สินหรือไม่เขามีสินสมรสให้เรายึดหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือมีเงินเดือนหรือไม่ถ้าท่านฟ้องไปอย่างนี้นะครับท่านก็จะคุ้มนะครับต่อมานะครับในการฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ย ระยะเวลาที่จะต้องมีการ พิจารณาคดีเนี่ย นับแต่วันที่ยื่นฟ้องเนี่ยจะใช้ประมาณปีวันโดยทั่วไปแล้วนะครับก็ประมาณ 3-6 เดือนนะครับที่จะ จบคดีคดีหนึ่งได้นะครับในศาลชั้นต้นนะครับ ก็ไม่นานมากนะครับ ในส่วนค่าทนายความก็จะเป็นค่าทนายความในส่วนของการฟ้องคดีนะครับเหมาจ่ายทั้งหมดก่อนฟ้องนะครับส่วนในส่วนหลังคดีหลังการบังคับคดีส่วนของการบังคับอายัดเงินเดือนหรือยึดทรัพย์สินเนี่ยก็จะแยกอีกนะครับอันนี้ต้องชี้แจงตรงนี้ไว้นะครับ ก็ สุดท้ายแล้วนะครับถ้า ท่านใดนะสนใจก็สามารถที่จะปรึกษาหรือโทรศัพท์ หรือส่งข้อความมาทางไลน์ในส่วนรายละเอียดได้นะครับ ส่งพวกสัญญาหย่าในส่วนของที่ระบุว่าให้ฝ่ายชายจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนเท่าไหร่ อีกเรื่องหนึ่งเมื่อพูดถึงสัญญาหย่าแล้วเนี่ย สัญญาหย่าเนี่ยมันชัดเจนว่าอายุความฟ้องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรเนี่ย มีหลายท่านเนี่ยไปหาอำเภอมานะครับ แล้วทางอำเภอเนี่ยบอกว่าเกินและขาดแล้ว10 ปีก็ขาดแล้ว แต่ที่แน่นอนเวลาฟ้องเนี่ย เรามี อำนาจที่จะฟ้องนะครับว่า ฝ่ายชายเนี่ย แม้ไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูมา ประมาณ10 ปีนะครับ ซึ่งค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยตามมาตรา193/33นะครับถ้าจำไม่ผิดวงเล็บ5เนี่ย กำหนดว่าค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยมีอายุความ5 ปีนะครับ ค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยมีอายุความ5 ปีวันนี้เวลาบรรยายฟ้องเนี่ยเราก็จะต้องบรรยาย โดยนะครับอ้างว่าเราขอในส่วนที่ไม่เกิน5 ปี ถ้าเราบอกว่าเราขอทั้ง10 ปีเข้ามาในคดีเนี่ยก็ทำให้คดีของเราเนี่ยขาดอายุความก็อาจจะแพ้คดีได้ นี่เราขอในฟ้องเนี่ยเราก็ขอเฉพาะงวดที่เขาผิดนัดไม่เกิน5 ปีไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราขอเกิน5 ปีก็อาจจะขาดอายุความ อันนี้ก็เป็นเทคนิค ในการฟ้องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรที่หลายท่านบางคนยังไม่ทราบแม้แต่เจ้าที่อำเภอนะครับถ้าไม่เคยทำก็จะไม่ทราบ ทีนี้กรณีที่สัญญาหย่าเนี่ยกำหนดไว้เนี่ยมันชัดเจนแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่า มีข้อเท็จจริงปรากฏว่า ตัวฝ่ายหญิงเนี่ยได้เลี้ยงดูบุตรแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับ และปรากฏว่า เลี้ยงไปแล้ว5 ปีสมมติเลี้ยงไปแล้ว5 ปีนะครับ อยากจะฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรในช่วงที่เด็กอายุ1 ปีถึง4 ปีที่ผ่านมาได้ไหม ทีนี้ในมาตรา 1557 ประมวลกฎหมายพระราชบิดเนี่ย บัญญัติว่า เด็กเนี่ย มีอำนาจ ความเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของเด็กเนี่ยมีผลตั้งแต่เด็กเกิดก็แสดงว่าเด็กเนี่ยมีอำนาจที่จะฟ้องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรได้ตั้งแต่วันที่เด็กเกิดแต่เด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะฟ้องเองได้จะต้องให้มารดาของเด็กเป็นผู้ฟ้องแทนเพราะเด็กเป็นผู้เยาว์นะครับอันนี้ ฝากกันไว้ก็คือสรุปก็คือเรียกได้ตั้งแต่อายุ1ถึง4 ปี นะครับเรียกได้ในส่วนย้อนหลัง ถามว่าเคยทำไหมก็เคยทำมาแล้วครับก็เลยบอกได้นะครับอันนี้ จบในตอนที่388นะครับในส่วนของฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรทำยังไงบ้างนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่388ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับสงกรานต์นี้ก็เดินทางปลอดภัยนะครับปลอดภัยฝ่าโควิดนะครับผ้าปิดปากนะครับ ก็อย่าไปพื้นที่เสี่ยงนะครับก็จบในตอนที่388นะครับ